เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง นางสาวสวลักษณ์ สุภกมลเสนี ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะลงพื้นที่ตรวจราชการและติดตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เวลา 9 นาฬิการัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ เดินทางถึงองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โดยมีนายอรรถวุฒิ พึ่งเนียมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม คณะผู้บริหารจังหวัดนครปฐม นางสาวเอื้อมพรนพกุลเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม และเกษตรกรในพื้นที่ให้การต้อนรับและให้ข้อมูล โดยรับฟังปัญหาจากเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่ประสบปัญหาเรื่องลูกพันธุ์กุ้งแพงไม่มีคุณภาพ และต้นทุนด้านอาหารกุ้งมีราคาสูง และได้มอบจุลินทรีย์ปม.1 ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งอีกด้วย เวลา 10:30 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ เดินทางถึงประตูระบายน้ำบางหลวง เพื่อติดตามความก้าวหน้าพื้นที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำซึ่งอยู่ระหว่างขออนุญาตแบบ และเสนอของงบประมาณในปีพ.ศ. 2569 เวลา 11:30 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ เดินทางถึงองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำพบปะเกษตรกรเพื่อรับฟังปัญหาด้านการเกษตร และข้อเสนอแนะ โดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการน้ำและปัญหาของพี่น้องกลุ่มผู้ปลูกข้าวแปลงใหญ่ของอำเภอบางเลน และแนวทางการปลูกข้าวของกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวไผ่หูช้าง ปัญหาและความต้องการของสมาชิก พร้อมมอบปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรโดยมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวและจุลินทรีย์ และได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และรับฟังการนำเสนอข้อมูลการก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองรางส้มป่อย โดยผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดนครปฐม เวลา 15:30 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ เดินทางถึงแอลคิดตำบลนราภิรมย์อำเภอบางเลน พบผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยเพื่อรับฟังปัญหาและแนวทางการแก้ไข ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมาก
เรื่องอื่นๆนะครับ หลายๆเรื่องหากยังไม่ได้คุยวันนี้ หากท่านมีอะไรนะครับ ที่เป็นเรื่องของกระทรวงเกษตรนะครับ เราจะมาแก้ไขพวกท่าน ขอบคุณผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอนะครับขอบคุณพี่น้องครอบครัวกระทรวงเกษตรที่เรามาช่วยเหลือสร้างสรรค์ให้กับพี่น้องจังหวัดนครปฐมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ